สวัสดีครับเป็นครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับลูกค้าจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับก็มาดูตัว Tiger Sport Cruiser คันนี้นะครับก็จะเป็น 4 Wheel นะครับก็เพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะครับแล้วก็เช็ค ระดับน้ำมันเครื่องคันนี้จะไม่ได้เปลี่ยนของเหลวนะครับเพราะว่าราคานี้เป็นราคาที่ ลูกค้าต้องไปทำเองนะครับนะก็อยู่ที่ราคา 169,000 นะก็ฟรีแถมเปลี่ยนพวก ยางปัดน้ำฝนให้นะครับเช็คระบบต่างๆให้นะครับผมนะฮะของเหลวลูกค้าต้องไปจัดการเปลี่ยนเองชุดโอนก็จะเป็นโอนลอยนะครับผมนะฮะเป็นชุดโอนลอยรับประกันการโอนย้ายให้นะครับผมนะฮะเราก็เขียนสัญญาซื้อขายรับประกันการโอนให้ด้วยนะครับก็รอส่งมอบลูกค้านะฮะเดี๋ยวลูกค้ารับกลับที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนี่เองนะฮะใกล้ๆกันนี่เองนะครับผมนะฮะ รอลูกค้าตรวจสอบนะครับสัญญาซื้อขายเขียนแล้วเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับผมนะฮะ โอเคนะฮะก็ขอให้ลูกค้านะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับนะฮะกำลัง ทำการ นี่นะครับผมนะฮะ ของพวงมาลัยเรียบร้อยโอเคนะครับผม
กดทายสีขาวน้ำบ่
กำลังส่งมอบลูกค้านะครับขึ้นรถแล้วลูกค้าจะไปขนส่งเลยอันนี้ดีนะครับก็คือรีบไปจัดการดำเนินการโอนย้าย นะฮะเวลาเอกสารขาดเหลือหรือมีปัญหานะฮะจะได้รีบตามผมจะได้รีบตามให้นะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะไป ขนส่ง2ขอนแก่นเลยนะครับเพราะว่าขนส่ง1จะใช้ในการต่อภาษีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือสอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นเองนะครับไม่ได้โอนรถยนต์นะครับถ้าเป็นรถยนต์รถบรรทุกนะฮะจะต้องไปที่สำนักงานขนส่งที่แห่งที่2นะครับผมนะฮะอยู่ติดถนนมิตรภาพนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวรอลูกค้านะครับ รถก็จะเยอะนิดนึงนะครับแถวนี้นะครับยิ่งจะเข้าช่วงเทศกาลนะครับ รถก็จะค่อนข้างเยอะนี่เมื่อกี้ก็พาลูกค้าลองตรงนี้นะครับ มันไม่มีวิ่งไปหาที่ลองไม่มีเลยนะฮะก็เลยเอาล้อหนึ่งจมน้ำนะครับลองดูว่ามันจะขึ้นได้ไหมในตอนที่ ใช้ขับ2และขับ4นะครับขับ2ก็คือ ล้อแขวนแล้วไม่สามารถขึ้นได้นะครับต้องใส่ขับ4โลนะครับผมนะฮะ ก็ราคาเบาๆนะครับคันนี้นะครับจบไปอยู่ที่100,000นะฮะ68,000 บาทนะฮะก็ลดช่วยลูกค้าเติมน้ำมันไปอีก 1,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ขอบพระคุณครับผม